สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวนี้นะครับใครๆก็มีอินเทอร์เน็ตอยู่ในมือไปไหนมาไหนก็ก้มหน้ากดกันตลอดจะรอให้คนมาจีบในชีวิตจริงก็ยากซะเหลือเกินมีคู่รักหลายๆคู่นะครับที่ความรักเกิดและก็เริ่มก่อตัวบนโลกออนไลน์แล้วก็ไปด้วยกันได้ดีด้วยบางคนข้ามฟ้าข้ามทะเลมาเจอกันอยากจะมีโมเมนต์สุดโรแมนติกแบบนั้นบ้างแต่ไม่เห็นมีใครทักมาจีบอาจจะเป็นเพราะรูปโปรไฟล์ของคุณที่ไม่ค่อยสร้างความน่าสนใจให้กับคุณหรือเปล่าวันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันแล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย ห้า ทริคถ่ายรูปโปรไฟล์ให้ผู้ชายอยากจีบนะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง โปรไฟล์ควรเป็นรูปเดี่ยวนะครับถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนรักเพื่อนแค่ไหนแต่สำหรับรูปโปรไฟล์ขอไว้เลยนะครับอย่าใช้รูปที่ถ่ายกับเพื่อนเด็ดขาดโดยเฉพาะถ้าเพื่อนสวยกว่าคุณถ้าเป็นแบบนี้จริงๆคุณก็อาจจะไม่เกิดเลยนะครับจำไว้ว่าโปรไฟล์ต้องเป็นรูปเดี่ยว สอง สวยอย่างเป็นธรรมชาติถึงแม้ว่าธรรมชาติอาจจะไม่ได้เข้าข้างนะครับไม่ได้มอบใบหน้าสวยสะพรั่งมาให้ก็ตามแต่คนเรามันก็ต้องมีมุมที่สวยที่สุดมุมที่มั่นใจแต่อย่าแอ๊บมากไปจนดูพยายามสวยอาจจะแต่งหน้าบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ก็ไม่ควรใช้แอปแต่งรูปที่ดูแล้วโอเวอร์เกินจริงที่ดูแล้วเหมือนคนละคนจะมีปัญหาตอนมาเจอกันจริงๆได้นะครับว่าตัวจริงไม่ตรงปกนั่นเอง สาม สถานที่ถ่ายทำเรื่องสถานที่ถ่ายทำหรือว่าที่ที่คุณจะถ่ายรูปโปรไฟล์ขอให้เลือกสักนิดหนึ่งนะครับถ้ามีเวลาต่อให้จิกตาเอียงคอได้มุมที่สวยที่สุดแต่ฉากหลังรกหรือเป็นห้องน้ำสกปรกสกปรกมันก็อาจจะไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่คิดอะไรไม่ออกก็หาผนังสีพื้นๆที่จะทำให้คุณดูโดดเด่นขึ้นมาก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ สี่ เผยความเป็นตัวเองรูปเพียงรูปเดียวก็สามารถบอกได้ว่าคนคนนั้นเป็นคนแบบไหนชอบอะไรผ่านการแต่งตัวและก็อิริยาบถหรือของในภาพนะครับจะช่วยดึงดูดคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันให้เข้ามาทำความรู้จักคุณได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ห้า กล้องก็สำคัญและที่สำคัญอีกอย่างก็คือกล้องที่คุณใช้ถ่ายภาพนะครับควรจะเป็นกล้องที่มีคุณภาพดีสักนิดหนึ่งไม่ใช่กล้องที่ถ่ายแล้วภาพแตกเบลอฟุ้งมองไม่เห็นอะไรเลยเปลี่ยนคนดีๆให้กลายเป็นอีกคนได้ซะอย่างนั้นจะทำให้ความตั้งใจทั้งหมดของคุณสูญเปล่านั่นเองนะครับ แล้วนี่ก็คือทริคเล็กๆในการถ่ายภาพโปรไฟล์นะครับที่ Nakashima Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยากให้หนุ่มๆเข้ามาจีบนะครับแต่ใครๆที่อยากมีโปรไฟล์สวยๆเสริมออร่าสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองก็นำไปปรับใช้กันดูได้นะครับแล้วถ้าเพื่อนลองไปใช้แล้วได้ผลไม่ได้ผลอย่างไรหรือมีความเห็นเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ